โอ้ เฮ้ย เป็นไงบ้างเลยครับนอกจากสาระความรู้นะฮะทางวิทยาศาสตร์แล้วรายการ Try It ของเรายังมีในเรื่องของความสนุกสนานการสร้างปัญหาให้กับพี่แมทธิวต้องปวดหัวเอาเป็นว่าผมจะทำอะไรบ้างในปีที่ผ่านมา ไปลองชมกันดูว่า โอ้ยพี่
อ่ะเอาซอสมะเขือเทศมาทำไมเนี่ย
โอ้พี่เมื่อกี้เนี่ยผมจะกินขนมไง
อ่ะ
แล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ
อ่ะฮะ
แต่ว่ามันเอาไม่ออก
อ่ะแล้วทำไมเอาไม่ออก
ฮะ
เคาะยัง
ขอแล้ว
อ๋อ
เคาะทีม
ไหนไหนทำยังไงทำยังไงเมื่อกี้ทำไง
ทำอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อน อ่ะเมื่อกี้ทำไง
ทำอย่างงี้ปึ๊บใช่ไหมเปิดปึ๊บ แล้วก็ทำอย่างงี้
ได้
อ๋อผิดด้าน <laughs>
<laughs>
อย่างงี้นี่อย่างงี้
อ่ะพอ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 อ่ะ <laughs> กลัวกลัว
คือ
อ่าง่ายๆนะก็แค่หยิบหลอด
หลอดอะไรครับ
หลอดดูดน้ำครับ
แล้วเราก็
ก็แกะครับ
แกะ
แกะหลอดครับ
แบะ แกะ
<laughs> นั่นมันแพะไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
อ่ะเนี่ยก็ใส่เข้าไป
ปึ๊บแล้วก็ดูดอ๋อว่าดูด
เท เออเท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 
จริงเหรอ
อ่ะรู้ว่าทำไมถึงใส่หลอด
ทำไมต้องใส่หลอด
เนี่ยพอเทปุ๊บเนี่ยลมเนี่ยมันก็จะตีเข้าไปในหลอดใช่ปะ
เทได้จริงเหรอไหนลอง
เทได้จริงเทได้จริงแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ลมมันก็จะดันซอสออกมา
เฮ้ย
อ่ะกระทุ้งหน่อยดิ
โอ้
เนี่ยเห็นปะมันจะง่ายขึ้น
เฮ้ย โอ้ง่ายมากเมื่อกี้เทดิพุ่งเต็มเลย
อ่าเพราะมันไม่มีลมเข้าไป
อ๋อนี่มันก็มีลมสวนออกมา
เนี่ยลมมันผ่านเข้าไปทางท่อทางหลอดเนี่ยเออง่ายๆเฮ้ย
อ๋อเหรอ อร่อยดีนะ
เฮ้ยมาได้ไง
อ้าวอยู่นี่เหรอ พี่มาทิว
อะไร ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับไม่ใช่แอปเปิลไง
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยอ่ะ
ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเออกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้มไม่ใช่
ส้มส้มส้มอ่ะ มะละกอกล้วยส้ม ไอ้บ้า
พี่บ้า คือ ผมจะกินแอปเปิลใช่ไหม
อ่า เออ
แล้วคราวนี้เนี่ยก็หั่นไว้แล้วคราวนี้ผมก็ไปทำธุระกลับมาก็จะกินหน่อย
อืม
แช่ตู้เย็นไว้แต่ว่าเนี่ยมันขึ้นดำๆเนี่ยคือมันเน่าหรือเปล่า
ไม่เน่ากินได้
จริงเหรอ
มันดำเพราะมันโดนอากาศเนี่ยมันเลยถึงดำ
จริงเหรอมันโดนกระอาดเหรอ
อากาศ
เอาแล้ว อย่างนี้มันโอ้โหแต่มันไม่น่ากินนะดิ
วิธีแก้ง่ายๆเนี่ยพอปอกเสร็จหั่นเสร็จใช่ป่ะ
มันไม่น่ากินนะดิ ทำไง
นี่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  ถ้วย
ถ้วย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเท เมื่อกี้
เออ เอาเทน้ำเข้าไป
เดี๋ยวนะ
เออ อันนี้อะไร
อันนั้นมะนาว
เกลือโอ้โห ตลกไปไหนใส่เกลือเข้าไปเนี่ย
อ่า
เนี่ยสมมติเราหั่นเสร็จแล้วปอกเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
แอปเปิล
ปึ๊บ
จุ่มน้ำ
จุ่ม
นะจุ่มน้ำปุ๊บมันก็เหมือนการเคลือบเอาเกลือเคลือบ
เอาเหรอ
เออพอมันโดนอากาศปุ๊บมันจะไม่ดำ
แค่นี้ก็
ไม่ดำ
ไม่ดำ
น่า
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมจะไปตากแดดผมก็เอาเกลือทาแล้วออกแดดมันก็ไม่ดำ สุกเลยนะ
เออ พี่
โอ้โหพี่
เอาไข่มาทำไมเนี่ย
ฮะ
เอาไข่มาทำไม
เอามาหลอกพี่
ฮะ
ไข่ต้ม ไม่ใช่
ไอ้บ้า
คือวันนี้เนี่ย
ไม่เล่นด้วยแล้วไม่เอาแล้ว
เล่น เล่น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 หน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา
โอ้ แล้วมาทำไมเนี่ยปอกคือครึ่งเดียว
โอ้โหพี่คือไข่เนี่ยเวลาต้มเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
มันแกะยากไงแกะยากมาก
เราต้มยังไงอ่ะ
ก็ต้มใส่น้ำก็ใส่น้ำไงแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็เปิดไฟแล้วก็ต้ม
อ่ะแล้วไม่มีหม้อต้มไงวะ
เออว่ะเราต้มไงใส่มือมือก็พองไม่ใช่มีหม้อสิ มีหม้อ
อ๋อหม้อใหญ่ไหม
โอ้ยหม้อเบอร์เริ่มเลยล่ะ
<laughs> เออโอเค แล้วไงนะต้มเสร็จแล้วก็แกะ
แล้ว พอแกะมันแกะยากแกะลำบากอะกว่าจะได้กินแต่ละฟอง
รู้ป่ะคราวหลังอ่ะเวลาต้มไข่อ่ะใส่เกลือเข้าไปนิดนึง
ฮะ
ใส่เกลือเข้าไปด้วยในน้ำอ่ะเออ
จริงเหรอแล้วมันไม่เค็มเหรอ
ไม่เค็มไม่เค็ม
เพราะว่า
เนี่ยแต่เกลือเนี่ยพอใส่เข้าไปในน้ำแล้วต้มเนี่ยมันจะทำให้ไข่ขาวอ่ะ
อืม
แข็งตัวเร็วขึ้น
โอ้แข็งตัวอีกแล้ว
เออแล้วมันก็จะปอกง่ายขึ้น
ปอกง่ายขึ้นก็นี่ก็
ก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้องแกะยากหน่อย
แกะยาก
อ่ะกิน
กิน
กินเลย
กินเลย
กิน
โอ้ อ่ะ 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 โอ้ โหจะปีนขึ้นมาได้ โอ้
มาจากไหนวะเนี่ย
มันเป็นหน้าผาไงตรงเนี้ย
โอ้ยจุดเสี่ยงตาย
โอ้โหสุดยอด
อ่า
พี่แมทธิว
อ่ะ
โอ้ย คือเนี่ยเมื่อกี้ผมล้างขวดเนี่ยล้างขวดใช่ไหมคราวนี้มันเป็นคราบ
พูดได้ชัดๆอ่า
ล้างขวด โอเค
อ่า
ผมเป็นคราบเนี่ยมันสกปรกมันอยู่ใต้ขวด
อืม
ผมก็เลยล้างไงมันก็ล้างไม่ถึงผมก็เลยแกะออกมาแล้วก็ล้าง
เออ
แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ย
เออสะอาดสะอาด
สะอาดแล้ว
เอ้ย
แต่ว่าใส่น้ำไม่ได้แล้ว
ก็ง่ายๆก็ไปเอาไฟลนเคลือบไป
อ๋อเหรอมีไฟแช็กอยู่
จะบ้าไงโอ้โหนี่ แล้วล้างทำไมมันสกปรก
อืม
คราวหลังอ่ะ จะล้างขวดอ่ะ
อืม
ง่ายๆนะใส่น้ำเข้าไปนิดนึงใส่เปลือกไข่เข้าไปด้วย
เปิดไข่
เออเนี่ย
ลองเทสให้ดูหน่อยไหม
เปลือกไข่
อ่า
อ่ะ ไม่กินละอ่ะ
อ่าปึ๊บ
ใส่เปลือกไข่เข้าไป
ใส่เปลือกไข่เข้าไปต้องละเอียดหน่อยไหมหรือว่า
ก็ได้ให้มันใส่เข้าในปากขวดได้
อืม อืม
เจ็บไหมนะที่มือปะ
ไม่ทิมไม่ทิม ผมแข็งแรงผมไม่กลัวเปลือกไข่อะเปลือกไข่ต้องกลัวผม
โอ้โห
อืม
มึงนี่
<laughs>
สูตรเปลือกไข่ยังไม่ละเว้น
โอ้โห โหดอย่างนี้ มาแล้วไงต่อพี่ ปิด
ปิดเขย่า
เขย่า
เขย่าสิเขย่าดิ
แบบไหน
แบบยังไงก็ได้โอ้โหท่านี่ใช่เลยโอ้โหโอ้ โอ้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  โอ้ย
แล้วไงต่อครับ
รู้สึก step มันออกตรงนี้นะ
ต่อ LD ไง
เนี่ยพอเขย่าใช่ปะเปลือกไข่เนี่ยมันก็จะไปโดนพวกสิ่งสกปรก
<laughs> ครับผม จริงเหรอ
แล้วมันก็จะแซะแซะแซะออกมา
เฮ้ย
มันจะทำหน้าที่แทนมือเราหรือว่าตัวเคยเห็นที่ล้างขวดปะ มันจะทำหน้าที่อย่างนั้นเลย
จริงเหรอเสร็จแล้วเราก็
ใช่ ใช่ก็เขย่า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 ไปพอเสร็จแล้วคิดว่าสะอาดแล้วเททิ้ง
ยังไงต่อ เททิ้ง
แล้วก็ล้างด้วยน้ำ
กล่อง อีกรอบหนึ่ง
รอบสองรอบได้หมด แล้วก็ใช้ได้ละ
ใช้ได้แล้วกรอกได้แล้ว โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
กินซะ
กินอีกแล้วพอแล้วปวดท้องแล้วตอนนี้
เอาจริง
ครับ
เลอะเทอะจริงๆเลยมาที่ไรนี่เลอะเทอะตลอด
แม่ ทำงานเลยพี่ อะไรอ่ะโหงานญี่ปุ่นด้วย งานดีขาวจั๊วเลยโอ้โห
โอ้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 ยโอ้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 ย
โอ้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 ยโอ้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 ไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
เจ็บนิ้ว
โดนจีบเหรอ
มาโดนจีบอายเขินจะบ้าไงโอ้
เอ้ ย
โอ้จะล้มจะล้ม นี่พี่
ว่า
เจ็บนิ้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูนี่แป๊บนึง
ฮะ
พูดเล่น
โอ้โหไม่เป็นห่วงน้องเลยนะ
อ่ะ
นี่เจ็บนิ้วพี่
เป็นไรโดนกาวอีกแล้ว
ไม่ผมไปไอ้นี่ไงติ๊กเกอร์ไงแปะติ๊กเกอร์ใช่ไหมผนังแล้ววันนี้ผมจะลอกมัน
อ่า อ่า
จะลอก
โอ้โหใช้สองนิ้วนี้ลอก
ผมถนัดนิ้วกลางกับนิ้วนางไงก็จะลอกติ๊กเกอร์
อ่า อืม อืม
ก็ลอกไงลอกเสร็จมันไม่ยอมเป็นแผ่นเดียวกัน
อ่า
คือแบบขาดถูกต้องมันขาด
ขาดใช่ไหม ขาดใช่ไหมแล้วนายจะเอาสติกเกอร์นี้ไปเก็บไว้
ใช่จะเปลี่ยนเนี่ยเพราะติดแล้วมันเบี้ยว
อ๋อแล้วมันยากที่จะแกะมาแล้วก็ไม่สวยขาด
ใช่ ไม่สวยขาดยับ
วิธีง่ายๆ เอาได้แบบผมมา อ่ะสมมติสติกเกอร์แปะอยู่ตรงนี้ถือไว้ก่อน
ไปตรงนี้
เสียบก่อน
ไปไม่ตรง
เอ้ย
เฮ้ยพี่เป็นไรอ่ะ
เปล่า
อ๋อนึกว่าโดนผีอ่างทอง ผีสิง
โดนไฟดูด หัวผีสิงเนี่ยพอ ได้เป่าผมมานะเซตไปที่ความร้อนอุ้ย ก็เป่าค่อยๆเป่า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 
โอ้เป่าเสร็จปุ๊บ
เป่าเป่าเป่าค่อยๆแกะ
แกะ
เพราะความร้อนเนี่ยมันจะทำให้กาวเนี่ย หลุดตัว
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วมันก็เสื่อมสภาพเลย
แต่มันก็ยังเหนียวอยู่นะไม่เสื่อมสภาพใช่พอดึงออกมาเนี่ยกาวก็ยังเหนียวอยู่
ยังเหนียวอยู่เหรอ โอ้ สุดยอด
นะวิธีง่ายๆ
พี่คิดได้ยังไง
ไอ้ตัวเนี้ย เป็นเคล็ดลับของหลายๆอย่างอย่างเช่นรถเนี่ยเวลาเขาจะลอกเคยเห็นรถเขาไปแรปมา
โอ้ยลอกไม่ดีพี่เดี๋ยวครูจับได้ เป็นยังไงบ้างเลยครับความบ้าความป่วนความฮาและปัญญาอ่อนของผม <laughs> ผมบอกแล้วฮะว่าสุดยอดแต่เอาเป็นว่าครับเพื่อนๆและน้องๆเนี่ยฮะอย่าเอาไปลอกเลียนแบบครับมันเป็นความบ้าส่วนบุคคลนะฮะแต่ช่วงหน้าครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาฝากนะครับเกี่ยวกับรายการของเราตลอดทั้งปีจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ใน Try It ครับ